สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ my friend and everybody ทุกๆคน
ใช่แล้วพบกับมิมและก็บอมอีกเช่นเคยนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
วันนี้มิมกับบอมจะมาสอนวิธีการใส่คอนแทคเลนส์สำหรับฉบับมือใหม่
ใช่แล้วนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใส่คอนแทคเลนส์หรืออยากลองใส่คอนแทคเลนส์เป็นครั้งแรกนะฮะก็
Okay.
ไปใส่คอนแทคเลนส์ตามบอมกับมิมในคลิปนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแชร์
ใช่แล้ว
trick การใส่คอนแทคเลนส์ง่ายๆ ตามฉบับมิมบอมกันนั่นเอง
Yes.
แต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่จะไปใส่คอนแทคเลนส์นะฮะเรามาพูดถึงประเภทของคอนแทคเลนส์กันบ้างซึ่งคอนแทคเลนส์ณปัจจุบันนี้มันไม่ได้มีแค่ประเภท
อืม
สอง ประเภทเท่านั้น มันมีเยอะแยะมากมายเลยเนาะมิม
ใช่ ใช่ มาที่นวัสดุแรกเลยนั่นก็คือ hard contact lens ซึ่ง
เออ
hard contact lens เนี่ยจะได้เรื่องการมองภาพที่ชัดเจนแล้วก็การใส่ที่แบบยาวนานในวัสดุแข็งแรงมาก
อืม
แล้วก็ง่ายต่อการดูแลรักษา
มาต่อกันที่วัสดุต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ soft contact lens นั่นเอง ซึ่ง soft contact lens ตัวเนี้ยจะได้ในเรื่องของความสบายตาแน่นอนนะฮะ
อืม ใช่
ปรับตัวได้ง่ายกว่าสำหรับตัว
อืม
hard contact lens เพราะว่าตัววัสดุของเขาจะมีความนิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นสูงเนาะ
นิ่ม
ซึ่งตัวเนี้ยในเรื่องของการแก้ไขการมองเห็นของค่าสายตาก็ทำได้ดีด้วยเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ การซึมผ่านของออกซิเจนก็ค่อนข้างที่จะดี
ต่อกันเลยที่คอนแทคเลนส์ที่สามารถใส่ได้ระยะยาว ซึ่งคอนแทคเลนส์ตัวนี้ก็คือสามารถใส่นอนหลับไปได้เลย
อืม
หนึ่งถึงหก คืน
ใช่
หรือถึง หนึ่ง เดือนเลยก็ได้
อืม
แต่ว่าคอนแทคเลนส์ตัวนี้ต้องผ่านผู้เชี่ยวชาญก่อนว่าเขาต้องแนะนำก่อนว่าเราสามารถใส่คอนแทคเลนส์ตัวนี้กี่วัน
อืม ใช่ก็ผู้เชี่ยวชาญก็จะมีการประเมินเนาะว่าเลนส์ชนิดไหนเหมาะกับใคร
อืม อืม
แล้วก็ระยะเวลาการใช้งานนานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับผู้เชี่ยวชาญเนาะมิมเนาะ
อืม ใช่
Okay.
อืม
ซึ่งในการใส่คอนแทคเลนส์รอบต่อไปก็คือต้องพักตาก่อนหนึ่งวันนะ ถึงจะแบบใส่รอบถัดไปได้
ใช่แล้ว ใช่ ซึ่งคอนแทคเลนส์ตัวนี้ไม่สามารถแบบเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไปซื้อได้เลยนะ
อืม ใช่ต้องสั่งตัด
ใช่จะต้อง ถูกต้องจะต้องสั่งตัดเท่านั้น
อืม
มาต่อกันที่คอนแทคเลนส์ตัวต่อไปเลยดีกว่าเพื่อนนั่นก็คือ disposable contact lens นั่นเองนะฮะหรือว่า
เออ ยังไง
contact lens ใช้แล้วทิ้งนะจ๊ะ
อ่า
เออ contact lens ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น contact lens ที่เหมาะกับทุกๆคนเลยนะฮะ เพราะว่าเป็น contact lens ที่หาซื้อได้ง่าย
อืม
ตามท้องตลาดทั่วไปนะฮะ จะมีทั้งรายวัน รายอาทิตย์ รายเดือนและก็รายปีเลยนะฮะ
รายเดือน รายปี
แต่ข้อสำคัญเลยสำหรับ
Okay.
อืม
คอนแทคเลนส์ตัวนี้คือความสะอาด
ถูกต้อง
ใช่ ใครจะใช้คอนแทคเลนส์ตัวนี้หนึ่งดูแลความสะอาดให้ดี เก็บรักษาให้ดีนะฮะเพื่อนๆจ๋า
อืม อืม ต่อไปจะเป็นคอนแทคเลนส์แบบ Toric Soft Contact Lens ตัวนี้จะเป็นคอนแทคเลนส์สำหรับคนที่มีปัญหาค่าสายตาสั้นแล้วก็เอียงร่วมด้วย
อืม
ตัวนี้ก็จะแก้ไขปัญหาได้
ใช่ ใช่สำหรับคนที่แบบสายตาเอียงเยอะๆใช่ไหมตัว
อืม อืม
contact lens ที่เป็น spherical soft contact lens ตัวแรกอ่ะอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้แก้ไขในเรื่องของความคมชัดที่มาจากค่าเอียง
อืม ใช่แล้ว
เอ่อถ้าเป็นคนที่ค่าเอียงเยอะๆ แนะนำตัว Toric เลยดีกว่าเนาะมันจะช่วยแก้ไขได้ดีกว่านะจ๊ะอืมและต่อไปเนาะจะเป็นในส่วนของ
ใช่แล้วจ้ะ ถูกต้อง
multifocal contact lens นะฮะซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่อายุ
เออ
สี่สิบ ขึ้นไปเนาะที่เริ่มมีภาวะสายตายาวตามช่วงอายุเข้ามา
อืม ใช่แล้ว
ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสายตาสั้นด้วย แล้วก็ภาวะสายตายาวตามช่วงวัยได้ด้วยนะฮะ จะทำงานคล้ายๆกับตัวเลนส์ progressive เลย ใช่นะฮะ
Progressive Lens
ซึ่งต้องบอกเลยว่าดีมากๆ ตัวเดียวสามารถใส่ได้ทั้งไกล และก็มองระยะอ่านหนังสือได้ไม่มีปัญหาตอบโจทย์สุดๆไปเลยจ้า
ใช่แล้ว
หรือว่าสำหรับคนที่เป็นนั่นแหละไป feel แบบงานสังสรรค์ใช่ไหมไปปาร์ตี้แล้วบางคนก็คือมีความแบบ
อืม
smoky eye หนึ่ง
อ่า
มีความดัดขนตาแบบฉ่ำนะฮะก็แน่นอนถ้าจะใส่แว่น
เออ มันก็ไม่ได
มันก็ไม่ได้มันก็บังหมดสิ่งที่แต่งมานะฮะก็ต้องหาคอนแทคเลนส์ที่
้ หมดกัน
match กับสีตาและสีชุดเข้ากับลุคของเราในวันนั้น เอาล่ะเพื่อนๆ ทฤษฎีเราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะฮะ
เออ
มาในส่วนของการปฏิบัติกันบ้าง ขั้นตอนคือยังไงมิม
อันดับแรกเลยก็คือหยิบคอนแทคเลนส์ขึ้นมา
นะฮะ นี่เลยคอนแทคเลนส์
หยิบขึ้นมาเลย
ขออนุญาตใช้มือใช้นิ้วนี้หยิบได้เลยเนาะ
ใช่
นี่ก็รูปทรงก็ถือว่าโอเคอยู่นะเป็นแบบ
อ่ะลองส่องดูก่อนว่าเป็นรูปถ้วยหรือรูปจาน
นี่
ถ้าเป็นรูปถ้วยถือว่าโอเค ถ้าเป็นรูปจานเปลี่ยนเลย
อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มใส่กันเลยเพื่อน
อ่ะลองดู
อืม ได้อาจจะขอ
อ่ะใช้มือ
มองกระจกนะ
ได้ข้างที่ไม่ถนัดเปิดเปลือกตาด้านบนขึ้น
อ่ะ อืม
แล้วก็มือข้างที่เราถนัดเปิดเปลือกตาด้านล่างลง
อ่า
แล้วก็แตะคอนแทคเลนส์เข้าไปในดวงตาได้เลย อ่ะ พอมันถึงกระจกตาปั๊บ คอนแทคเลนส์มันจะดูดเข้าไปในตาโดยอัตโนมัติ
อืม เฮ้ย
สักแป๊บหนึ่งก็จะเริ่มแบบรู้สึกดีขึ้น
มาขอทิชชู่หน่อย
ได้
ซึ่งจริงๆอ่ะใส่ก็ถือว่าไม่ได้ยากนะเออ
อืม
ถ้าบางคนอาจจะ sensitive ใช่ไหมแบบว่าเฮ้ยมันจะจิ้มตาและอาจจะต้องแบบต้องหลบตาเงี้ยอาจจะใช้เวลาในเรื่องของการแบบฝึกใส่นานหน่อย
อ่า มาต่อกันเลยของมิมกันบ้างสำหรับใครที่ไม่ถนัดในการใช้นิ้วมือในการใส่คอนแทคเลนส์แล้วมีอุปกรณ์ในการช่วยใส่คอนแทคเลนส์เช่นเดียวกัน
ใช่
อ่าเปิดตัวอุปกรณ์ของเราก่อนเลย
ทาดา
ตัวนี้ จะเป็นอุปกรณ์ในการคีบคอนแทคเลนส์และจะเป็นตัวจุกในการส่งคอนแทคเลนส์เข้าดวงตาของเรา
มิมจะมาสาธิตว่ามันใช้งานยากง่ายยังไง
ได้เลยอันดับแรกก็คือเราคีบคอนแทคเลนส์ของเราขึ้นมาก่อนเลย
อ่ะ ใช่ แล้วก็
แล้วก็ใส่ไว้ตรงจุก แล้วก็สังเกตดูว่าเขาเป็นรูปถ้วยหรือว่ารูปจานเหมือนเดิมให้ดูก่อน
ซึ่งเหมือนเดิมเนาะมันก็จะเป็นเหมือนการแบบใช้แทนนิ้วชี้ของเรา
ใช่ ก็จะเป็นแบบรูปถ้วยแบบนี้ทำเหมือนเดิมเลย
เออ
แต่ว่ามิมเซียนแล้ว
อืม
มิมสามารถเปิดเปลือกตาตัวเองได้
สุด
ตอนใส่เองก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนี้นะ พอใส่ให้ทุกคนดูอะเริ่มตื่นเต้นละ
ๆ ไม่ไม่มีใครกดดันเว้ยจริง
โอเคสามสองสี่ฮะ
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เอาเลย
หนึ่งสองสามเปิดเปลือกตาด้านบนขึ้นอย่างนี้ แล้วก็แตะ
My God
แบบนี้ก็จะเข้าไปแล้ว การใส่คอนแทคเลนส์อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับมือใหม่ วันนี้มิ้มกับบอมก็ได้แชร์ trick ในการใส่คอนแทคเลนส์ทั้งสองแบบให้เรียบร้อยแล้ว หวังว่าทุกคนจะได้ทั้งสาระและก็ความรู้นะคะ
ใช่แล้วนะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วเกิดคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
อย่า
และคลิปหน้าอยากให้เรามาแชร์ทริคอะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า
Okay.
ใช่แล้ววันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง โอนเดย์
ไทยแล
Thailand วันนี้มิ้มกับบอมต้องขอตัวลาไปก่อน
นด์
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
คนสวยต้องมองนานๆ
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ